นี่นะคะ เราจะรดผักส่วนรวมนะฮะ
แต่ว่ารอบนี้มดแดง
เย็นนี้ปลูกได้เลย
เอ๊ะ เสือ ของ แมงกะบี้นี่จะโอเคไหม
ไม่น่าขึ้น ไม่มีใครสวยสักคนดูท่าทางแล้วทุกคนได้400หมด
แมง ลงเดี๋ยวเอา
ทุกแปลงน่าจะได้400กันหมดนะยกเว้นหมายเลข 17ของเสือพาไป
โอ้โห มากิน โอ้ยเขา
โอ้โห
ตัดต้องมาเหรอ
อะไรนะพี่เสือ
คุณดู
อ้าวหลุดเลยแม่
ตัดต้องมาหาตัวเองเลยหนึ่งคนรับชมอยู่ โอเค ขอบคุณน้องเสือพาไปนะคะ เสือพามาแล้ว ต่อ คุณเน่งกล้าเบี้ยที่ไหนเนาะคุณเน่งผิดกติกาเด้อ
คุณเองอาจจะ อะไรนะ
กล้าข้างนอก
ขอยอมแพ้
อันนี้เรารถส่วนรวมนะฮะเราไม่ได้รถให้เพื่อนนะฮะ
กล้าข้างนอกอาจจะเปลี่ยนผิดกติกาเนาะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรึกษากับ ประธานโครงการ
กรรมการ อาจ
ผู้จัดการโครงการ
จะมีการสละสิทธิ์เนาะ เราจะได้รีบปลูกไง
ตัวน้ำเยอะมากตัวน้ำมันอัก
ใครจะเป็นคู่ต่อไปเหรอ
น้ำมันแห้งมันก็ดินขึ้น
เพื่อนอาจจะไม่ว่างเนาะมันขายครีมนะ
นี่ค่ะนี่เป็นผักเคล
นี่คุณเมย์น้องเมย์ที่จะขายครีมนะคะ
ผักแค่นี่กินกับไข่ลูกไข่โตไข่เบี้ย
ก็อาจจะว่างมานะคะ
ไม่คนเพาะอยู่ข้างนอกเหรอ
พอปลูกข้างนอกผิดกติกา
ต้นไหนใบมิ้นท์นะคะ
ไม่คนเพาะแต่ว่าไปเอามาปลูกไว้นี่เนี่ย
ไปเข้าไป
ไม่ได้คุณพ่อในแปลง
บ้านไป
อ๋อมันถึงแต่
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุก
กติกามันพอในแปลง
อ๋ออย่างนี้
ท่านที่เข้า
สวัสดี
ต้องโดนตัด
มารับชม
ครับ
คะแนนปะ
นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้อง
ผมสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่
ถ้าเป็นเพาะข้างนอกนะ
อ๋ออย่าง
ขอตัว
ออดี้
นี้ต้องโดนตัด
ลาไปก่อน
สวนผัก
คะแนนเนาะ
นะคะสวัสดี
นะครับผม
จ้ะ
ค่ะ
ที่เป็นการแข่งขันการประกวดผักนะปลูก
อาจ จะไปได้คะแนนอื่นก็ได้
อ๋อ
ผัก ทั้งหมดก็มี 17 แปลงนะครับผมนะ
อาจจะแบบว่า ไปได้คะแนนอื่นเนาะ
อืม
ตอนนี้หลายๆแปลงนั้นงอกแล้วนะครับผมนะ อันนี้คือแปลงหมายเลข1นะฮะผักชีหอมของแมงกะบี้กับเอนเดอร์นะฮะเท่าที่พี่เสือแอบดูนั้นนะฮะยังไม่ขึ้นนะครับผมนะที่ขึ้นแล้วคือหญ้านะครับผม
มา ลดบ้างไหม
ที่เห็นชัดๆแล้วนะลองแอบดูหน่อยนี่นะครับ ยังไม่งอกนะผมนะที่เห็นชัดๆเลยคือหญ้าขึ้นแล้วนะ
เออไม่ขนาดของพี่เพาะหลังยังงอกเลยอ่ะ
หญ้าขึ้นแล้วนะหมายเลข1นะครับหมายเลข2ขึ้นช่ายของพี่เน่งกับเจเดสตอรี่นะครับพี่เน่งเจเดสตอรี่
ว่างกว่าหนูอีก
ยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะตอนนี้นะครับ
เพิ่น
คือเท่าที่เจอมาคือเขาแค่มาปรับหน้าดินรอบเดียวนะมาปรับหน้าดินรอบเดียวเท่านั้นนะแปลงหมายเลข2ครับ
จ้ะ ปลูกแล้ว ลงกะเพรา
แปลงหมายเลข 3
เดี๋ยวรถผักนะฮะรถผักส่วนรวมนะฮะ
แปลงหมายเลข 3ของพี่หนูนานะฮะตอนนี้งอกแล้วนะครับพี่หนูนารู้สึกยังไงบ้างตอนแรกมีความกังวลใจที่เรียกใช่ไหมฮะ
FC ทุกคน
กลัวจะเป็นพวกแมลงปลวกมากินเมล็ด
ครับ
ของน้องตุมตาม
ครับ
ได้จะได้ร้องไห้เหมือนน้องตุมตาม
แต่ตอนนี้งอกแล้วนะฮะพี่หนูนาได้ไอเดียอะไรถึงทำไมถึงเอาฟางมากลบ
เอาแกลบกันแล้ว
ตรงแปลงเพาะเอาแกลบมากลบตรงแปลงเพาะครับ
ก็แกลบมัน ละเอียดกว่าฟาง
เออ
ถึงแม้ว่ามันเกิดแล้วเราเอา ออกแต่ว่านี่เดี๋ยวไม่ต้องเอากบ
ดินร่วนซุย ไม่ต้องเอากบออกเหรอ
เรารดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ FC ทุกคน
ดินที่ร่วนซุยไปเลย
เดี๋ยวเราก็จะไปรดตรงนู้นนะ
อ๋อเหรอ
นู่นค่ะ เดี๋ยวเราไปรดฝั่งนู้นกันต่อค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นเนี่ยแถบเนี่ยมันจะหนัก
เอ็นหาถั่วยาวมาปลูก
เราโผล่ขึ้นมาได้อะ
อ๋อเดี๋ยวต้อง นี่คุณพอลลี่ก่อนค่ะ เนาะเพราะว่าพี่ไทยบ้านนอกแกเอามะละกอเอามะเขือเอาพริกมานะคะ
รถโขดตามมา
เดี๋ยวเราจะรดตรงนี้พี่ปิ่นมานะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่กระโดดมาช่องแอนแฟมิลี่กับช่อง
เริ่มผิดหวัง
น้องเฟิร์นกกอกนะคะขอบพระคุณมาก พี่สมศรีสวัสดีค่ะชีวิตดีๆสวัสดีค่ะ
หนึ่ง
นะพี่กิ่งแก้วพี่ประวิทย์รักอนิเมะวายสวัสดีค่ะพี่อัมพรสวัสดีค่ะพี่คำพันธ์พี่จันทรา
ของแม่ดา
สวัสดีค่ะ
อันนี้รู้สึกว่า
เดี๋ยวแอนมารดน้ำนะคะผักส่วนรวมนะคะ
หญ้าจะเยอะกว่านะฮะไม่เห็นผักชีขึ้นเลยนะฮะ
ความที่เฟื่องนั่นนี่ ตั้งแต่ 24 25
ใช่ไหม ที่เห็นอยู่นี่มันคือหญ้านะไม่ใช่ผักชีนะ
อันนี้เขาปลูกนะคะ
ย่าต้นเตี้ยเนาะ
ดอกแคค่ะนะคะดอกแคริมนี้นะคะ
ย่า เนาะ ใบเล็บแหลม
อ๋อทุกคนดูนะผักชีขึ้นแล้วนะ
นี่ก็มีตะไคร้นะคะมีผักใส่ลาบนะคะ
ที่ต้นสูงๆนะ
นี่ค่ะ
แต่หญ้าเยอะกว่าผักชีตอนนี้นะฮะที่เห็นของแม่ดานะฮะ
อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะยังไม่ได้ลงนะคะ
หมายเลข5นะครับหมายเลข 5 นะของตาลอันนี้ก็เท่าที่ทราบนะหลายท่านได้เห็นในคลิปแล้วนะครับ
นี่เป็นมะเขือนะคะ รดมะเขือไว้ก่อน รู้สึกว่ามันจะโตแล้วนะ
นะฮะเพาะใหม่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้
นี่ก็จะเป็นผัก
เยอะมาจริง
มะละกอนะคะ
หมายเลข6นะครับผักกาดน้อยของเฟื่องบุญชูกับป้าตอนนะ
นี่รดต้นแคนะ FC ทุกคน
อันนี้ถือว่าเป็นแปลงที่ นะสวยนะครับสวยทั้งแปลงนะฮะ
อุ้ยสวยไหมสวยไหมเสือเสือเสือดูนี่
สวยทั้งผัก ว้าวนี่นะฮะของพี่เฟื่องสวยมากนะผักกาดน้อยนะฮะ
น้ำพุน้ำพุ
ทำเป็นแถวๆแบบนี้แล้วนะครับผมนะก็คือใช้ได้เลยไม่ต้องมีการแยกแล้วนะครับ ก็คือยึดตามนี้เลยนะยึดตามนี้เลยนะของพี่เฟื่องบุญชูนะฮะ หมายเลข7นะฮะกวางตุ้งของชัยชาแนลกับสาวฟูครับของกวางตุ้งเขาจะหยอดเป็นหลุมนะฮะ นี่นะฮะ เขาหยอดเป็นหลุมแบบนี้นะครับผมเป็นหลุมแล้ว
โอเคนะคะทุกคน
ก็ถือว่าสวยเหมือนกันครับ นะหมายเลข8ชนะของแม่บ้านมาหอมกับแม่หวังนะครับผมนะก็
นี่ค่ะ
ดูทีละแปลงไปเรื่อยๆงอกแล้วเหมือนกันครับอันนี้คือเพาะไว้ก่อนนะผม
โอเคทุกคน
สวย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 นะครับของแม่หวัง
ไป
กับแม่บ้านบ่าวหอมนะผมถือว่าสวยแล้วนะฮะ คะน้าโตแล้วนะ
รถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สงสัยอย่างหนึ่งนะ
พี่จี ไอสวัสดีค่ะมากดให้แล้วจ้านะคะน้องวันสวัสดีจ้าพี่ๆทุกคนพี่วลัยสวัสดีค่ะ
คงขุดอยู่
นี่นะคะ
เป็นระยะเวลาครึ่งเดือนแล้ว
ครึ่งเดือน
นี่ค่ะแปลงผักนะคะสวยงามเลยนะ
ไม่เสร็จ
ยังแปลงยังไม่เสร็จอยู่พี่น้องเป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วที่เขามาขุดตรงนี้
เนาะ นี่นะคะ
ก็เห็นทุกวัน
ผมไม่แน่ใจอาจจะกินเวลาไปปีหนึ่งเลย นะครับกว่าจะได้ปลูกนะฮะ
เตรียมดินปีหนึ่ง
เตรียมดินปีหนึ่งเขาเขาก็จะขุดพลิกไปพลิกมา
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ในโพธิคืออะไรปีหนึ่ง
เนี่ยเขาเตรียมร่องแปลงเขาเนี่ย
แปลงนี้ครับผม
เออ
เขาเตรียมดินเอาไว้ตั้งแต่วันแรกที่เขายกร่อง
ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่เขามาไถคือเขาเป็นคนทำคนแรก
ใช่ค่ะพี่ช้างน้อยรถผักน้ำผัก
อ่า
และตอนนี้เขายังไม่ถึงไหนเลย
ค่ะ
อ่า
นะครับ
ช่องไหนช่องไหน
นี่นะ
หนูนา
อ๋อหนูนาพา
ครับผม
ไป
แต่ดูแปลงของเขาไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
อืม
ครับ
ไม่
อืม
เขาดินเขา
เหมือนครับ
อุ้ย
จะละเอียดมากเลยนะครับเขาจะ
ร่วนซุย
อืม
พรวนดินแบบ
นี่
สุดยอดเลย
แบบกะว่าไม่ให้มี
ครับ
ท่านพ่อ
หญ้าขึ้นนะว่างั้นอ่ะ
นะ
เพิ่นเอามือบีทีละก้อนทีละก้อน
นั่นนะครับ
อะไรนะ
ตอนกลางคืนเพิ่นก็มานั่งบีบ
โอ้โห
ดินเนี่ยให้มันเป็นเม็ดเล็กๆ
โอ้ยแต่ดูแล้วไม่มีใครมาเลยนะ
ของเขาเนี่ยเขาคิดอย่างนี้นะ
ครับ
พวกที่ปลูกก่อนเนี่ย
ครับ
ครับ
กินหมด ของเขาถึงจะขึ้นครับ
กินทีหลัง
อ๋อ
ต่อไปคนที่กินหมดแล้วเนี่ยจะต้องมาซื้อเขา
ครับ
ครับ
เขาคิดระยะของธุรกิจ
อ้าว
ครับ
อ
มีการวางแผน
๋อคิดการไกลวางแผนการไกล
การไกลเลยครับครับพวกนี้กินไปหมดก่อน
อาจารย์ เอ๊ะ นายโพธิ
เห็นไหม
นี่หญ้าหรือผัก
<laughs>
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ของ
ฮะ
อันนี้น่าจะ
หนูคิดว่าอย่างนี้
อืม
ผักของหนูมันเป็นผักยืนต้นใช่ไหม
เป็นผักนั่นน่ะ
ครับ
เออ
ผักต้นใหญ่ผักยืนต้นรากมันจะยาว
ผักต้นใหญ่
เอ๊ะ
หนูก็เลย
เอ๊ะ
โหระพา เสียว
ฮะ อะไรนะ
โหระพา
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 รากยาว
ฮะเอ้ยเอ้ยโหระพาอย่าลากยาว
นี่อยู่นานค่ะอยู่เป็นปีโหระพา
ค่ะอยู่ได้เป็นปี
ฮะ
2 ปีก็อยู่
เป็นปีเลยนะฮะโหระพาอยู่เป็นปี
<chuckles>
ใช่
โหระพาอยู่นานเนาะ
เออ
โอ้เป็น
ไม่ไปไหนเนาะ
อยู่นานครับอยู่นาน
นะ
อ๋
อยู่ว่าพาอยู่นานก็เลยพรวนดินค่ะ
โอ้
อ
แสดงความดีใจด้วยคุณจะอยู่ด้วยกันอีกนานไม่ไปไส
อยู่นาน
คุณต้องอยู่ขาย
<chuckles>
คุณต้องเก็บขายให้ได้นะ
ไม่แต่ที่ดูแล้วมันคือต้นผักหรือต้นหญ้า
ตัวนั้นน่าจะ
เอายังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบบ้านนี้
มัน ต้นผัก
อันนี้เขาปลูกอะไร
ย่า
นี่เขาปลูกอะไร
ผักชีลาวครับ
ชีลาวนี่ชีลาวเนี่ยครับเบี้ยเนี่ย
ชีลาว ฮะ
ไอ้สูงสูงอ่ะผักชีลาว
นี่เบี้ยชีลาวสูงๆเนี่ย
ไหนอันไหนผักชีลาว
ต้นสูงอ่ะ
นี่
ต้นสูงคือชีลาวต้นเตี้ย
อ๋
ชีลาว
คือหญ้า
อ
ต้นเตี้ยคือหญ้าต้น้สูงคือผักชีลาว
โอ ย
ชีลาว
แยกไม่ออกระหว่างชีลาวกับต้นหญ้านะฮะ
แต่แยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะอันนี้ของแ
อืม
โอ้แมงลัก
ม่ดากับแม่บุญถิน
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวนผักนะคะ
ไหนล่ะของในอยู่ไหน
ผมอยู่ท้ายสุดเดี๋ยวผมค่อยไปดูตอนนี้ผมกำลัง
FC ทุกคน เนี่ย
อึ้ง
อึ้งกับผู้หญิงคนนี้อยู่
อึ้งทึ่งเสียว
อึ้งกับพี่หนูนาอยู่
เนี่ยเออเนี่ย
คือตอนแรกผมไปสกลผมว่าจะเอาเครื่องบดอะ
ไป
<laughs>
ที่เขาใช้ ที่เขาใช้รีด
ที่ดินนะ
อ้อยรีดอะไรน่ะ
อ่า
ให้มันแบบเอามารีดดินน่ะให้มันเป็นผงเหมือนผงแป้งอ่ะ
โอเคค่ะนะคะ คลิปนี้นะก็เป็นคลิปความฮา
เอาไอ้
นะคะขออนุญาตลงคลิปนะคะสวัสดีค่ะ
ผมว่าจะเอาอย่าง